ยามเธอจากไปครานั้น รู้ไหมว่าเป็นเช่นไร
วอนเธอกลับมารักใหม่ เพราะเพิ่งเข้าใจว่าตอนนี้รักเพียงแค่เธอ
ธนชัดแก้วดวงคงอยากจะครวญออกมาเช่นนี้เพราะครั้งสุดท้ายที่ขโมยขึ้นบ้านคือ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานอกจากจะได้ทรัพย์สินไปหลายรายการแล้วหลังคาบ้านฝ้าเพดานกระจกหน้าต่างถูกงัดเสียหายต้องเสียเงินซ่อมแซมไปหลายอัด นี่เป็นภาพตอนที่สองหัวขโมยย่องเข้ามางัดบ้านคนหนึ่งสวมหมวกไอ้โม่งขี่รถมอเตอร์ไซค์อีกคนใช้เสื้อสีแดงปกคลุมใบหน้าธนชัดเลยเอาภาพไปทำเป็นป้ายขนาดใหญ่อย่างที่เห็นทั้งวอนขอความเห็นใจโจรทั้งประจานให้แจ้งเบาะแสแต่จนแล้วจนรอดตำรวจยังตามจับมือใครดมไม่ได้
เป็นที่ว่าอยากจะให้ทาง ผู้รับผิดชอบได้ดูแลนะครับให้มากกว่านี้ไม่ใช่ว่ามา ดูแล้วก็กลับไปแล้วก็เงียบพอเป็นวิธีนะครับมันหลายครั้งแล้วนะครับไม่ใช่ครั้งเดียวที่เกิดขึ้นบ้านผมแล้วก็บ้านตำรวจก็อยู่เนี่ยห่างกันไม่ถึง ร้อยเมตรเนี่ย
บ้านธนชัดเลขที่หนึ่งสองเก้าหมู่หกตำบลหนองโนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นอยู่มา เจ็ดแปด ปีไม่มีอะไรเพิ่งมาสามเดือนให้หลัง ถูกโจรขึ้นบ้านสี่ครั้งรวดใครไม่โดนไม่รู้หรอกครับว่ามันจี๊ดหัวใจขนาดไหนเออเอ้ายามเธอจากไปครานั้น รู้ไหม ว่าเป็นเช่นไร
วอนเธอกลับมารักใหม่ เพราะเพิ่งเข้าใจว่าตอนนี้รัก